สวัสดีครับจัดส่งรอบบ่ายของคุณลูกค้ามันครับนี่เป็น ลูกค้าอุดหนุนสอง รุ่นสองกระบอกเลยนะครับนี่เป็นโปรใหญ่เนาะที่จัดเดเบลนะฮะที่หมดเขตวันที่5 เมษายนแล้วก็จับสลากวันที่6แล้วก็เขียนที่อยู่แล้วก็ใส่ในกล่องจับรางวัลให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นไฮคาปานครับ 5.1 782 นะครับรุ่น782 นี่ก็พร้อมแค่เลยนะแถมให้นะครับผมโปรชุดฮะเอาไปเล่นได้เลยลูกบี500นัดลูกแก้วลูกเหล็กลูกแก้ว100นัดลูกเหล็ก100นัดเป้า10แผ่นนะครับผมนี่ครับลูกค้าซื้อเพิ่มลูกกระสุนเนาะแล้วก็นี้ก็จะเป็น ปืนชักยิงนะฮะของไอ้มาร์กนะครับ191รุ่นยอดนิยมนะฮะ ตรงนี้ก็ นี่นะครับผมก็มีคู่มือให้พร้อมหมดนะฮะ น่าสะสมนะครับนี้ก็ไม่แพงครับ 1,350 เองครับพร้อมส่ง ครับเราก็ขายให้ราคาพิเศษเนาะไม่ได้บวกราคานะฮะมีโปสเตอร์สวยงามด้วยนะฮะรุ่นนี้ โอเคนะครับเหมาะมากเลย สุดยอดเลยจะทดสอบเหมือนกันนะฮะนี่ก็มีลูกแถมให้ด้วยในกล่องแถมให้พิเศษอีก500นัดนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราทดสอบนิดหน่อยครับ นี่ก็ว่าเป็นไงบ้างเนาะโอ้โหสุดยอดสวยงามท่าน เป็นระบบไฮคาปานะ โอเคนะครับ นะครับผม นะครับผม <coughs> ก็ใส่ทดสอบนิดหน่อยก็พอนะไม่กี่นัดเนาะ โอเคนะฮะ แล้วนี่เป็นระบบ ไฮคาปาคือขึ้นลำแล้วก็ล็อกทั้งสองข้างนะฮะมีที่ล็อกฮะกดขึ้นจะยิงไม่ได้นะครับเป็นลังอ่อนยิงได้จริงนะครับเลยนะครับผม โอ้โหพักสไลด์มานะ <laughs> มันเติมแก๊สเยอะนะครับเพราะว่าแมกกาซีนมันใหญ่เนาะเติมนิดหน่อยไม่ค่อยดันไม่ออกฮะโอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นชักยิงนะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ ลูกตรงนี้นะครับ ครับผมก็กดลงไปเนาะ สักสองนัดก็พอ ครับผมล็อกไว้ นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับผมนี่ก็ ใช้นี่ฮะ นะฮะสองนัดเนาะเป็นระบบชักยิงก็แรงนะครับตัวนี้ <laughs> เป็นของมาร์คนี่คือเป็นรุ่นที่นิยมสุดฮะแรงมาก นี่นะฮะโอ้ทะลุเลยเห็นไหม แต่มันต่างจากเสียงนั่นธรรมดา นี่ฮะโอเคได้จัดส่งให้ครับผมสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับผมตอนนี้โปรเราก็จัดอยู่ถึงวันที่5 เมษายนนะครับเราจับรางวัลที่6ครับต้องรีบนะครับผมถ้าช้าก็หมดไม่มีนะเราตกปกติก็เป็นราคาปกติกัน คนจัดส่งให้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ